สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง วันนี้ก็มาพบกับ Kru Beam อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำประสมกันค่ะอ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยดีกว่าไปเลย คำประสมคืออะไรลูก คำประสมนะคะเป็นคำที่สร้างขึ้นใหม่จากการนำคำมูลสองคำขึ้นไปนะคะลูก เอามารวมกันนะคะ เกิดเป็นคำใหม่ มีความหมายใหม่ ทำให้มีคำใช้ในภาษาไทยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่า จำให้แม่นๆเลยนะคะลูก เป็นคำใหม่มีความหมายใหม่นะคะ ลักษณะของคำประสมนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยเขาบอกว่าคำประสมนะคะเกิดจากคำมูล ตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะคะมาประสมกัน แล้วเกิดความหมายใหม่ แต่ยังมีเค้าความหมายเดิมอยู่ อ่า เกิดความหมายใหม่นะคะลูก แต่ยังมีเค้าความหมายเดิมอยู่ ยกตัวอย่างเช่น พ่อนะคะหมายถึงสามีของแม่ ตาหมายถึงพ่อของแม่ พ่อตาจึงหมายถึงพ่อของภรรยานั่นเอง ลักษณะที่สองนะคะ คำประสมสามารถแยกเป็นคำๆได้ และคำที่แยกได้แต่ละคำนะคะ มีความหมายต่างกัน เมื่อนำมารวมกันความหมายต่างจากคำเดิมนั่นเอง อืม แยกได้นะคะ แต่ละคำมีความหมายต่างกัน เมื่อนำมารวมกันความหมายก็ต่างไปจากเดิมอีก ยกตัวอย่างเช่น ปากนะคะหมายถึงอวัยวะของคนและสัตว์ ใช้สำหรับกินอาหารหรือใช้ออกเสียงนั่นเอง กานะคะหมายถึงนกชนิดหนึ่งหรือว่าภาชนะสำหรับใส่น้ำหรือต้มน้ำ พอเอามารวมกันนะคะคำว่าปากกาหมายถึงเครื่องสำหรับขีดเขียนนั่นเอง เห็นไหมคะลูก คำเดิมมีความหมาย อ่ะแยกออกมามีความหมาย พอเอามารวมกันก็เกิดความหมายใหม่ อืม ลักษณะที่สามนะคะ คือคำที่นำมาประสมกันนะคะ จะเป็นคำมูลในภาษาใดก็ได้ อ่า เป็นคำมูลในภาษาใดก็ได้ เป็นอย่างไร เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เข็มทิศ เข็มทิศนะคะ เกิดจากคำไทยกับคำสันสกฤตนั่นเอง เข็มเป็นคำไทย ทิศเป็นคำสันสกฤตนะคะ รถเก๋งเกิดจากบาลีบวกจีน คำว่ารถเป็น ภาษาบาลีนะคะ ส่วนคำว่าเก๋งเป็นภาษาจีนนั่นเอง ตู้โชว์ ตู้นะคะ เกิดจากภาษาจีนบวกกับภาษาอังกฤษนั่นเอง ตู้เป็นภาษาจีนนะคะ ส่วนโชว์เป็นภาษาอังกฤษ ลักษณะที่สี่นะคะคำประสมที่เกิดจากคำมูลซึ่งมีลักษณะเป็นการย่อคำหลายๆคำนะคะ ส่วนมากนะคะมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่า นัก ชาว ช่าง หมอ การ ความ ผู้ ของ เครื่อง ที่นะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นคำว่า นัก เช่น นักร้อง นักเขียน นักเรียน นักสู้นะคะลูก ชาวก็ชาวบ้าน ชาวเมือง ชาวนา ชาววัง ช่าง ช่างไม้ ช่างเสริมสวย ช่างไฟฟ้า ช่างแอร์นะคะลูก ได้หมดทุกช่างเลยนะ หมอ หมอดู หมอความ หมอผี หมอนวดนะคะลูก การ การบ้าน การเมือง การไฟฟ้า การคลัง ความ ความดี ความชั่ว ความสุข ความทุกข์ ผู้ ผู้ใหญ่ ผู้ดี ผู้อำนวยการ ผู้น้อย ผู้ร้าย ของ ของใช้ ของไหว้ ของเล่น ของชำร่วย เครื่อง เครื่องหมาย เครื่องบิน เครื่องมือ ที่ ที่นอน ที่ดิน ที่เขี่ยบุหรี่ ที่เที่ยว และที่พัก ลักษณะคำประสม ลักษณะที่ห้านะคะ คือคำประสมเป็นคำชนิดใดประสมกันก็ได้ อ่า อันนี้เป็นคำชนิดใดนะคะ ประสมกันก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น นามบวกนามนะคะ เช่นคำว่า แม่น้ำ พ่อบ้าน แปรงสีฟัน นามบวกกริยา ยกตัวอย่างเช่น แบบเรียน เข็มกลัด ยาดม กริยาบวกนาม ยกตัวอย่างเช่น กินใจ เล่นตัว เข้าใจ นามบวกวิเศษ ยกตัวอย่างเช่น น้ำแข็ง ถั่วเขียว หัวหอม กริยาบวกกริยา ยกตัวอย่างเช่น ต้มยำ พิมพ์ดีด จดจำ บุพบทบวกนาม ยกตัวอย่างเช่น ข้างถนน นอกคอก ต่อหน้า วิเศษบวกวิเศษ ยกตัวอย่างเช่น อ่อนหวาน หวานเย็น วิเศษบวกคำนาม ยกตัวอย่างเช่น อ่อนข้อ สองหัว หลักการสังเกตคำประสมนะคะ เขาบอกว่าคำผสมนะคะ คือคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกัน เกิดคำใหม่มีความหมายใหม่นะคะ ก็จะเป็นคำประสมนั่นเอง เกิดความหมายใหม่ มีความหมายใหม่ก็จะเป็นคำประสมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พัดลม หมายถึงเครื่องพัดให้เย็นด้วยแรงไฟฟ้า มือแข็งหมายถึงไม่ค่อยไหว้คนง่ายๆ เสื้อกล้ามหมายถึงเสื้อชั้นในชาย ลูกน้องหมายถึงผู้ที่คอยติดสอยห้อยตามนั่นเอง อืม แล้วก็คำมูลนะคะ ไม่อ่าเกิดจากอ่ะไม่ใช่สิคำประสมนะคะ เกิดจากคำมูลตั้งแต่สองคำมารวมกัน ไม่เกิดความหมายใหม่ ก็จะไม่ใช่คำประสมนะคะ นักเรียนจะต้องเกิดความหมายใหม่เท่านั้นนะคะลูก ยกตัวอย่างเช่นลมอ่ะลมพัดหมายถึง ลมโชยมา มือขาดหมายถึงมือถูกสิ่งใดสิ่งหนึ่งตัดขาด คอเจ็บหมายถึงคออักเสบนะคะ เสื้อเปื้อนหมายถึงเสื้อติดสิ่งที่ทำให้เกิดความสกปรกนั่นเอง ก็จบแล้วนะคะนักเรียนสำหรับคำประสมในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทย Kru Beam ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ